สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราอยู่กันที่ศูนย์ ส่งเสริมพุทธศาสนาที่เดิมนะครับผมวันนี้ผมมีสัมภาษณ์กับรุ่นน้องอีกคนหนึ่งที่เป็น ทั้งนักแสดงแล้วก็เป็น อ่าเกมโชว์เขารู้กันรู้จักกันในนาม มนุษย์จอมพลังเดี๋ยว เราไปดูกันนะว่าเขาเป็นใครครับผม น่าจะอยู่แถวๆนี้ครับ อ่า ตาผู้ช่วย นี่เป็นพ็อปนะครับ นี่คืออุปกรณ์ที่ใช้ประกอบฉากไว้ถ่ายละครครับผม เดี๋ยวตามหาน้องเกมกันนะครับ โอ้บรรยากาศ ไหนเนาะ อ้าวน้องเกมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อ่าอ่าแนะนำตัวหน่อยครับว่าเออ
ครับพี่ สวัสดีครับ ผมชื่อเกมมนุษย์ขากรรไกรจอมพลังครับผมพี่
โอ้ได้ฉายานี้มาได้ยังไงครับผม
ฉายานี่แหละครับคือ ของเกมมาซ้อมหลายอย่างพี่
อ่าฮะ
คาบดัมเบล
อ่าฮะ
สิบโล วิพื้นตบมืออะไรเงี้ยพี่
หมายถึงใช้ปากคาบนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับใช้ปากคาบ
โอ้โหแข็งแรงมากเลย
แล้วก็หลังจากนั้นก็คือใช้ถังแก๊ส
อ่ะ
ถังแก๊สไอ สิบหกโลก่อนซ้อมก่อนพี่ซ้อมแบบเบาๆก่อน
หมายถึงใช้ปากคาบถังแก๊สสิบหกกิโล
ใช่ ใช่ครับพี่
โอ้โหสม
นั่นแหละ คือเราเราข้ามเสร็จปุ๊บแล้วก็เกมก็จะวิ่งไปเงี้ย วิ่งไปกลับมาสักสิบเมตรเงี้ยไปกลับเงี้ยสิบเมตรพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคาบถังแก๊สแล้ววิ่ง
ใช่พี่
วิ่งด้วยโอ้โหสุดยอดมนุษย์จอมพลังสมกับฉายามนุษย์จอมพลังจริง
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ มันไม่ได้จบเพียงแค่นี้ดิพี่
ๆอ่ะฮะ
แล้วก็หลังจากนี้เสร็จปุ๊บเกมว่าจะตามด้วยถังแก๊สอะเต็มถังพี่
ฮะ
ใช่ครับ
หมายถึงใส่แก๊สเต็มถังด้วยโอ้โห
ใช่คือเต็มถังเนี่ยอยู่ที่สามสิบเอ็ดกิโลพี่
สามสิบเอ็ดกิโล
ใช่ครับ
อ่าคิดดูแล้วกันครับ แค่เราถือดัมเบลแค่สิบกิโลนี่มันก็หนักแล้ว นี่ใช้ปากคาบ ถังแก๊ส
ใช่ครับ
สามสิบเอ็ดกิโล อันนี้คือเราฟังไม่ผิดใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับพี่
โอ้โห
<laughs>
<laughs> ทำได้ยังไงครับเนี่ย
นั่นแหละครับ
เออ
ก็เกมจะฝึกไปเรื่อยๆพี่อย่างเงี้ยครับคือแบบว่าอ่าสมมติอันนี้อันนี้อันนี้ช็อตนี่ถ้าถังแก๊สนะแล้วก็ตามด้วยรถกระบะพี่
อือฮึ อืม
รถกระบะนี่ก็จะอยู่ราวๆที่
จะบอกว่าคาบรถกระบะ
ใช่พี่
อะ
<laughs>
<laughs>
คือรถกระบะที่ของเกมสมมติว่าเนี่ย รถกระบะปกติอยู่อยู่มาตรฐานอยู่ที่แบบสองตันกว่าแน่นอนพี่
อ๋อ
นั่นแหละมาที่วันหนึ่งประตูบ้าง สองประตูเนี่ยแต่ส่วนมากเกมเจอสองประตูพี่
อ๋อหมายถึง
ใช้ใช่ใช้เชือกผูกแล้วก็เกมใช้ฟันลาก
อ๋อไอเราก็ตกใจนึกว่าจะคาบรถกระบะยกขึ้นซะแล้วอ๋อไม่ถึงลากรถกระบะ
<laughs> ไม่ใช่ ใช่ใช่พี่
โอ้โห
ลากถอยหลังใช่ครับ
รถกระบะมันเป็นตันมันถึงมันหนักมากแค่เราดึงเนี่ยมันก็ถือว่ามันก็ลำบากแล้วนะ
ใช่ครับพี่ใช่
อะไรเป็นแรงบันดาลใจให้เราทำอย่างนั้นนะครับ
แรงบันดาลใจเลยพี่มันมีอยู่วันหนึ่งพี่เห็นเพื่อนที่แบบว่าเรียนหนังสือด้วยกันนะพี่
อืม
ตอนนั้นเกมเรียนอยู่ที่ บี บี ซี นะ
อ๋อ บีบี
มัน
ซี คือ
ใช่ บี บี ซี Business College
อ๋อ
อยู่แถวประตูน้ำอะพี่นึกก่อนที่เกมเรียนนะ
เอา
<laughs> แต่ว่า
<laughs> ผม เราคนบุรีรัมย์นะครับเราไม่รู้จักบี
แต่ว่า คือมันนานแล้วแต่ว่าคือเห็นเพื่อนออกรายการตอนนั้นเพื่อนออกรายการเอ
บี ซีครับ
ชีร้อยชีล้าน
อ่า
มีความรู้สึกว่าเฮ้ย
แก๊งสามช่าอ่า
คน ใช่ครับพี่ เขาไปเล่นเอสเก็ตบอร์ดเนี่ยแต่ว่ามันมันมันเป็นอะไรที่แบบว่าแบบโอ้แบบดูแล้วแบบโอ้เท่ดีนะอะไรต่างๆเงี้ย
อื
แต่มีความรู้สึกอยากอยากออกทีวี
ม อ่าฮะ
แต่ไม่รู้ว่าแต่มีอยู่วันหนึ่งเกมที่บอกไปนั่นแหละ
อือฮึ
ซ้อมตั้งแต่สิบโลดัมเบลสิบโลนะพี่
อ่าฮะ
สิบโลแล้วคาบไปแล้วก็วิ่งไปวิ่งมาอย่างเงี้ยแล้วก็ตามด้วยถังแก๊สเอ้ยแล้วก็รถกระบะ
อ่าฮะ
นั่นแหละ
อ๋อแล้วก็ไปออกชิงร้อยชิงล้านหรือว่าที่ไหน
คือชีร้อยชีล้านก็เคยไปแล้วเหมือนกันพี่
อ่า
ใช่ก็ตอนนั้นเจอเจอพี่หนุ่มพี่เท่งเจอไปเจอหมดแล้วครับ
อ่า
แต่ว่าคือ อันแรกที่ ไอเข้าไปอันแรกก็คือรายการเกมพันหน้าพี่
อ๋อ
เกมพันหน้าเกม เกมใช้ฟันลั่นรถกระบะเหมือนกัน
ฝันลากรถกระบะในเกมพันหน้า
ใช่ ใช่ครับ
ตอนนั้นพี่กิ๊กใช่ไหมเป็นปากกิ๊กอ่าก่อนปากกิ๊กอ่า
ใช่ครับใช่ครับปะมีก็ที่เกมเจอรู้สึกมีมีปากกิ๊ก
อ่าฮะ
พี่ลง
พี่ติ๊กใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ
นะเจ้อเจอนะเจอมาหมดแล้วครับผมใช่
ถ้าเป็นเอฟ ซี เกมน่าจะรู้จักนะและน่าจะได้ดูรายการพวกนี้อยู่นะครับผม
ใช่ครับ
อืม
ก็มีหลายรายการอย่างที่เกมเกมที่เกมเคยไปโชว์พี่
แต่ครั้งแรกเลยคือที่เกมพันหน้า
ใช่ครับพี่
ทำให้เป็นที่รู้จักว่านี่คือเกมจอมพลัง
ใช่ ใช่ครับพี่
อ่าชื่อเต็มๆคือ
ชื่อเต็มของเกมแบบพี่มันเรียกบางคนก็เรียกแบบ
เกม
มนุษย์ขากรรไกรจอมพลังบ้างเงี้ยเกมจอมพลังมันแล้วแต่เขาจะเรียกพี่นั่นแหละฮะ
อืม อืมแต่พี่เคยดูเกมในที่ใช้ คาบอะไรนะถังน้ำใช่ไหมอันนั้นมันรายการอะไรนะเออใช่
คืออ๋อไอ้ฐานน้ำแบบพี่
เออ
อันนั้นนี่เป็นรายการของเอยืนหนึ่งถึงสามพี่
อ๋อแล้วก็ได้แชมป์ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับพี่ใช่แชมป์ด้วย
อ๋อเก่งมากครับผม
ใช่
อืม
และ
ไอ้นอกนอกจากพวกนี้แล้วของเรามีอะไรมั่งนอกจากที่เป็น โชว์เกี่ยวกับการใช้อะไรจอมพลังแล้วมันมีอย่างอื่นไหม
คือมี
ถ่ายหนังเป็นสตันท์แมนหรือว่ามีธุรกิจอย่างอื่นไหมครับ
อ๋อ โอ้ย มัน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 ไม่ถือว่าสตันท์แมนพี่ของเกมแบบว่าแค่แบบว่าบู๊ธรรมดาเงี้ยได้อยู่พี่บู๊เตะต่อยเงี้ยได้ครับ
อ่า วันนี้ก็มาบูใช่ไหม
ใช่เอามาบู๊กับพวกพี่แหละครับมีพี่นุมีอะไรแค่หลายๆคนที่น้องเก่งๆมากครับ
<laughs> เราอยู่คนละแก๊งกันเนาะ <laughs>
ใช่อยู่คนละแกงกันใช่ใช่อยู่คนละฝั่งกันนะครับแต่ว่าเราเป็นเพื่อนกันได้พี่
อ่า อ่า <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับอ่าแล้วมีธุรกิจอย่างอื่นไหมครับที่นอกจาก
<laughs> อ่า ธุรกิจของเกมตอนนี้ที่ทำอยู่ว่ามีมีกล้วยทอดพี่
อ๋ออ้าว
อืม
เดี๋ยวนะคือจากมนุษย์จอมพลังไปกล้วยทอดคือมันมันตะคนละขั้วกันเลยนะครับ
<laughs> ใช่พี่
เริ่มมันเริ่มต้นไปมาอย่างไงฮะ
เริ่มต้นเนี่ยพี่คือเริ่มต้นคือตอนแรกอะของอันนี้บอกตรงนะของเกมเมื่อก่อนเนี่ย โอ้ทำมาหลายอย่างมากพี่สมมติว่าเนี่ย
อืม
ของเกมธุรกิจของเกมเมื่อก่อนนี่คือใช้เอเกม จะลงทุนเกี่ยวกับพวก ตัดเย็บเสื้อผ้าพี่
ฮะ
ใช่เอาเสื้อ
โอ้โหดู
คือคือเรา
ดูนะครับ
ใช่
กล้ามขนาดนี้แต่ตัดเย็บเสื้อผ้าครับเป็นดีไซเนอร์
<laughs> คือเรา เราเอาเสื้อผ้าของเขามาเรามาเย็บเนี่ยพี่
อ
วันนั้นเกมืซื้อจากจากเย็บเสื้อผ้าเลยเจ็ดตัวพี่
ม อ่า
เจ็ดตัวพี่ลองคิดดูสิตอนนั้นรู้สึกว่าราคาอยู่ที่ตัวละเจ็ดพันกว่าบาท
โอ้โหเจ็ดตัวเจ็ดพันเจ็ด
ลงทุนเยอะนะพี่ตอนนั้นเยอะอืม ใช่เจ็ดตัวซื้อมาเจ็ดตัวใช่
เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดโอ้โห
อ่า
ก็ถือว่าได้ดีเลยนะ
น่ะอ่ะหลังจากนั้นพี่เกมแต่ว่าเราไม่เป็นอย่าลืมนะพี่ธุรกิจทุกอย่างเราต้องเป็นมาก่อนนะ
อ่า
ถ้าเกิดว่าเราไม่เป็นน่ะสอนลูกน้องไม่ได้ ทุกอย่าง
อืม
อันนี้ก็คือเช่าเช่าตึกแถวเนี่ยเดือนละหมื่นห้าพี่เลยคิดดิในค่าลูกน้องค่าอะไร
อืม อ๋อแล้วแล้วเริ่มต้นกล้วยทอดยังไงฮะใคร
กล้วยทอดนี่คือชอบ
อ๋อชอบกินหรือชอบ
ใช่ชอบกินแล้วก็ตอนแรกซื้อแฟรนไชส์เข้ามา
อ๋อ
คืออะไรก็แล้วแต่ที่เกมซื้อมาแล้วเกมต้องไปเรียนก่อนเรียนเสร็จปุ๊บเนี่ยเราทำได้
อืม
ทุกอย่างออกมาแล้วดีทุกอย่างออกมาแล้วดี
อืม
เราขายดีแต่ว่า
อืม
บังเอิญเนี่ยแบบคือเราสั่งแป้งเยอะบางทีแบบเออ ร้อยโลอย่างเงี้ย
อืม
เจ็ดสิบโลร้อยโลเงี้ยแต่ว่าเจ้าของเจ้าของแบรนด์เนี่ยเขาคิดว่าเราอ่ะไปขายให้คนอื่นต่อ
อื
อย่างนี้เขาก็ไม่เข้าใจ
ม อ่า
หลังจากนั้นเนี่ยลูกค้าของเกมเยอะมากแต่ว่าสั่งแป้งแต่ว่าเราไม่ได้แป้งแล้ว
อ่า
เขาเข้าใจผิดว่าเราไปไปปล่อยให้คนอื่นต่อแต่จริงเราไม่เคยทำเลยไม่เคยหักหลังใครเลย
อ่า อืม
หลังจากนั้นก็คือเกมโดนโดนเทเลย โดนเทไม่ได้ขายเลยด้วยท้ายลูกค้าที่แบบว่าแบบ
อ๋อ
มันมีเยอะเสร็จแล้วโดนเทเราก็รับแบบ
อืม
เคว้เลยพี่ รายได้ก็ไม่มีทุกอย่างก็คือจบเลย
อืม อืม อ่า
หลังจากนั้นก็คือแบบพี่พี่สาว ทำ ทำบุญนั่งสมาธิไปนั่งสมาธิได้พี่
อืม อ๋อก็
ส่วนผสมทุกอย่างมีสิบอย่าง
โอ
ออก้มาก็เป๊ะหมดเลยพี่มันเป็นไม่แบบว่าบางคนก็ไม่เชื่อหรอกแต่อัศจรรย์มากแต่ของเกมไม่เชื่อเรื่องบุญเรื่องจริง
โอ้ อืม อ๋อ
ทุกวันนี้ก็คือ แป้งกล้วยทอดเอยแป้งขนมเอย เป็นของเกมหมดเลยพี่
อืม อ๋อนั่นอันนั้นคือเสียงระเบิดในฉากนะครับผมอย่าตกใจนะครับ
ใช่
แต่เขากำลังถ่ายทำกันอยู่ครับ
นั่นแหละครับแต่ทุกอย่างก็คือตอนนี้ก็คือ แป้งกล้วยทอดเป็นของเกมแป้งขนมของเกมทุกอย่างของเกมหมดเลยใครจะซื้อไปใช้ก็สนใจมาได้เลยพี่
อ่า อ๋อ
สอนให้ฟรี
แสดงว่าเชื่อในหลักธรรมแล้วก็พุทธศาสนา
ใช่พี่มีจริงทุกอย่างมีจริงพี่
เอ่อในบรรยากาศแบบเนี้ย พี่อยากจะถามเกมเพราะมันเข้าเข้าคอนเซปต์ว่าของของของช่องก็คือ เคยเจอผีในกองถ่ายหรือในประสบการณ์ของชีวิตบ้างไหม
เคยเจอไหมล่ะพี่โอ้ย
หรือว่าแบบมีมีสัมผัสเฮ้ยนี่มันเหมือนมีอยู่เสียงเข้ามามันเหมือนมีกลิ่นเฮ้ยแปลกๆไหมในชีวิต
อ๋อแต่ตอน
ไม่ว่าจะเป็นไปพักตามโรงแรมตามอะไรเงี้ย
ตอนตอนที่ตอนที่ บวชเป็นพระพี่เคยเจอนะ
เหรอ
ลักษณะว่า <laughs> ลักษณะว่า
เหรอเอา เอาแบบขอประสบการณ์สักประสบการณ์หนึ่งนะพีคๆหนึ่ง
อ่าได้ได้พี่ อ่า บางทีเราตอนนั้นเราบวชเป็นพระอยู่นั้นรู้สึกรู้สึกว่า มันไม่ได้ยินอ่ะเพียงได้ยินเสียงว่า
อืม
เพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่แบบว่า เราอยู่ในผ้าเหลืองแต่ว่าเราเราไม่ได้กลัวนะไม่ได้กลัวผีนะเพราะเราเพราะเพราะว่าเราอยู่ในผ้าเหลืองอยู่แต่มีความรู้สึกว่ากุฏิมีอยู่กุฏิหนึ่ง
อ๋อ อืม
อันนี้เรา
อันนี้เราไม่บอกชื่อวัดนะครับเออเราไม่ไม่เออ
ใช่ใช่ไม่ได้บอกชื่อวัดแต่ว่าเราเคยบวชมาก่อนแล้วเรา
อืม
ได้กุฏิหนึ่ง ก็เหมือนว่ามันมีแบบ มันมีผู้หญิงแบบว่าห้อยห้อยลงมาอย่างเงี้ย
อือฮึ
ห้อยลงมาในกุฏินะตอนอย่างเงี้ยตอนคืนเนี่ยเพราะเราปิดเขาปิดไฟหมดเลยปิดไฟหมดเลยนั่นนะปิดไฟหมดเลย
อ่าฮะ อ่าฮะ
เรา
คือเราจะจำวัดแล้ว
เราคือ ใช่แล้วเข้าห้องน้ำเขาเข้าห้องน้ำแล้วก็เห็น
อ๋ อ
แบบมันจะออกแบบมืดๆแต่แบบผู้หญิงผมยาวแต่แค่แค่เห็นหน้าหน้าแล้วคือผมยาวปิดมาอย่างเงี้ยแต่ว่ามันไม่ได้เห็นขานะพี่
อืม อ๋อ อ๋อ
อันนี้พูดแล้วขนลุกอันนี้ พี่ดูดิ อันนี้จริงพี่ดูพี่ดู
<laughs>
ไม่ได้โกหกเรื่องจริงพี่เห็นป่ะพี่ดูคุณของเกมนี้เนี่ย
โอ
เนี่ยลุกเลยเห็นป่ะเนี่ยเนี่ยนี่ไม่ได้โกหกเรื่องจริงเนี่ยเนี่ยพี่ดูดิ
้
อันนี้เรื่องจริง ตอนนั้นบวชเป็นพระแต่ว่าถ้าถามว่ากลัวไหมขนลุกเหมือนกันถึงแม้ถึงแม้เราเป็นพระก็จริงแต่ว่าขนลุกมันก็เข้าห้องน้ำตอนคืน
อืม
หลังจากพรุ่งนี้เช้าแล้วก็เล่าให้หลวงพี่ฟังเขาบอกว่าหลวงพี่บอกว่าอ๋อกุฏินี่เหรอ
อืม
เคยมี
อ
สองคนผัวเมียมา
ืม
ใช่อันนี้เรื่องจริงนะพี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โกหกไม่ได้พูดเล่นนะ
โอ้ อ่าอ่า
ถามหลวงพี่ได้แบบที่เป็นที่เป็นพระพี่เลี้ยงของเกมอะบอกว่าเออหลวงพี่เนี่ยอย่างเงี้ย
อืม
อ๋อเขาบอกว่ากุฏิเนี้ยเมื่อก่อนเนี่ย คนที่สร้างเนี่ย เป็นเขาเขาเขาทะเลาะกับทะเลาะกัน
อ๋อคือผัวเมียทะเลาะกันอ๋อ
ใช่ผมเมียทะเลาะกัน ทะเลาะกันแล้วก็แบบว่าเออเหมือน ผิด ปากเสียกันอย่างเงี้ย
มีปากเสียงกันอ่า
ใช่เขาเลยเออ เขาเลยแบบทะเลาะกันอย่างรุนแรงก็เอามีดแทงกันสักอย่างแหละพี่นั่นแหละ
ไม่ถึงผู้ชายเอามีดเอามือถวด
ใช่ผู้หญิงผู้ชายแหละเหมือนแบบหวงหึงกันใช่
พลั้งมือพลั้งมือฆ่าเมีย
ใช่หวงหึงกันอย่างเงี้ยฮะ
อืม
เราก็รู้แล้วโอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอหลวงพี่เล่าให้ฟังแต่ว่าตอนนี้กูตีนะ
แล้วแล้วแล้วรู้สึกกลัวไหมตอนนั้น
รู้สึกกลัวไหม
หรือว่า
ไม่นะพี่คือเราคือไม่เห็นภาพหมดแล้วอะหลวงพี่เล่าให้ฟังเราเห็นภาพเนี่ยแต่ว่า
เออ เออ
เราอยู่ในผ้าเหลืองก็คือธรรมดาเพราะว่าเกมไม่ได้กลัวอะไรที่แบบว่า
เออ
เห็นภาพก็จริงเลยถือว่าเราเราอยู่
เรามีสติเนาะเราเออเราเป็นพระเรามีสติเราอยู่ในศีลในธรรมเนาะ
ใช่เรามีสติ ใช่ ทุก เออใช่ทุกอย่างทุกวันนี้คือว่าเนี่ย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการขับรถเอ้ยบนถนนเลย
เออ เออใช่ทุกอย่างเนาะ
โอ้ทุกอย่างเราต้องมีสติพี่เราต้องใจเย็นยิ่งขับรถใจเย็นนะพี่ใจร้อนไม่ได้
อืม อ่า โอเค
อ่า
ถือว่าพีคมากเรื่องหนึ่งเลยฝากฝากถึงท่านผู้ชมคลิปนี้หน่อยว่าเออว่าเราต้องต้องปฏิบัติตัวยังไงยิ่งยงยุ่งช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดี
ใช่พี่
ต้องมีสติเออ
ใช่ครับพี่ ช่วงนี้พี่พี่พี่นุไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าเอาพูดง่ายๆเลยเงินทองไงพี่
เออ
ใช้ พูดง่ายๆเขาบอกว่า หาเงินได้
อืม
ใช้เงินให้เป็นพี่
เออการบริหารการเงินเออ
อ่าสองคำเนี้ยพี่นั่นแหละ ของเกมบอกตรงทุกวันเนี้ยเกมใช้เอาพูดถ้าเกิดตามตัวของเกมเองนะใช้เงินแบบ วันหนึงก็คือ ไม่เกินไม่เกินหนึ่งร้อยพี่
โอ้โห
จริงๆนะพี่ <laughs> เออ
ถือว่าประหยัดมากเลยเนี่ย
ใช่คือบางทีเอา ใช่สถานการณ์เราก็ดูว่าสถานการณ์เป็นยังไง ว่าซื้อโปนซื้อผ้าก็คือแบบ
อืม
ไม่ต้องซื้อของแพง
อ่าฮะ
ซื้ออะไรที่แบบเราพอดีที่แบบเรา กำลังเราพี่เราใช้ได้อย่างเงี้ยเราไม่ต้องซื้อของแพง
อืม อืม
ซื้อคนซื้อผ้าอะไรก็แล้วแต่พี่ใช้แบบประหยัดประหยัดอ่ะ
อืม โอเคท้ายท้ายนี้ฝากผลงานหน่อยครับว่าว่าตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่มั่ง
เนาะ
นอกจากเป็นมนุษย์จอมพลังแล้วมีฝากลงฝากร้าน
ก็
เอ่อฝากถึงคนทั้งบ้านว่าเออการดำเนินชีวิตเออ
สุ อืม
ช่วงยุคโควิดเนี่ยเศรษฐกิจมันย่ำแย่
ใช่ ใช่ครับพี่ช่วงโควิดแล้วก็บอกตรงเลยให้ดูแลสุขภาพดีๆก่อน
อืม
ทุกอย่างสุขภาพร่างกายมันดีสมบูรณ์แล้ว เงินทองมันก็มาเองพี่
อืม
มาเองยังไงคือว่าคือร่างกายเราร่างกายของเรามันดีสมบูรณ์และแข็งแรงแล้วหาแล้วก็หาเงินได้งี้พี่หาเงินได้แต่ว่าหาเงินได้เราใช้เงินให้เป็นใช้เงินอย่างประหยัดแล้วดูแลตัวเองสุขภาพให้ดี
อืม อืม อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันต้องดูแลพี่
อ๋อ โอเค
ยิ่งแก่ยิ่งต้องดูแลตัวเองให้มากๆเลยพี่
<laughs> ดูครับกล้ามโตมากตอนนี้อืมสุดยอด
ใช่
เฮ้ยขอบคุณน้องเกมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่นุมากครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ฝากกดติดตามกด ไลค์ให้เราด้วยนะครับมีคอนเทนต์อะไรดีๆก็แนะนำกันมาได้นะครับผมยินดีรับฟังรับใช้ครับผมขอบคุณครับ